ภิกขุทั้งหลายเหมือนนักเลงการพนันเพราะเคราะห์ร้ายประการแรกเท่านั้น จึงต้องเสียลูกบ้างเสียเมียบ้างเสียสมบัติทุกอย่างบ้างยิ่งขึ้นไปอีก นะ ต้องถึงถูกจองจำ นี่เคราะห์ร้ายประการแรก ของนักเลงการพนัน แต่เคราะห์ร้ายของนักเลงการพนันที่ต้องเสียไปดังนั้นเพียงเล็กน้อย ที่แท้เคราะห์ร้ายอันใหญ่หลวงกว่านั้นคือเคราะห์ที่คนพาลนั้น ประพฤติกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริต แล้วตายไปเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรกนั่นเอง ภิกขุทั้งหลายนี้ภูมิของคนพาล ครบถ้วนบริบูรณ์ นี่พระเจ้ากำลัง พูดภูมิหรือคติที่ไปนะสถานที่อยู่ที่คนพาลจะต้องได้รับ นะ ก็บรรยายเรื่องของคนพาลไว้เยอะแยะเลยนะ <coughs> ดังนั้น เคราะห์ร้ายอันใหญ่หลวงจริงๆที่คนพาลจะได้รับเนี่ย ก็คือ กายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริต คือคืออย่างไรเวลา เวลานักการพนัน ไอ้ตอนเล่นเสียเนี่ย จุดเนี้ยมันยังไม่ได้พาไปนรกทันทีแต่ พอเล่นเสียแล้วเนี่ยเขาไปอะไร ขโมย นะอ่าไปฆ่าอ่าอ่า เนี่ยตัวเนี้ยพาเขาลงนรกนะกายทุจริตวจีทุจริตนะ เนี่ยอย่างเราจะเห็นเนี่ยบางคนเนี่ยเห็นไหม อ่าพอมีหนี้มีสินมากๆปุ๊บก็ ไปยิงเขาไปฆ่าเขาเนี่ยใช่ไหม อันเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยพาเขาลงนรก อืมไอ้ตอนเป็นหนี้มันยังไม่เท่าไหร่ <laughs> เล่นการพนันเสียเป็นหนี้แต่พอเป็นหนี้ปุ๊บเริ่มคิดผิดละ อ่าเริ่มคิดไปผิดศีลห้าอ่าเป็นกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตละ